ชื่อนกนะคะอายุ36ปีค่ะก่อนหน้านี้น,นก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดนะคะแล้วก็เข้ามาเจอดอกดิทเพราะว่าตอนนั้นคือเจอปัญหาหลายอย่างมากเลยก็คือว่าตลาดปิดแล้วก็โควิดด้วยก็คือไม่มีรายได้แล้วก็เป็นหนี้ค่ะแต่พอมาเจอดอกดิทแล้วเนี่ยคือเห็นโอกาสในดอกดิทก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทําตอนนี้มาทําดอกดิทได้ประมาณ1ปีค่ะก็สามารถที่จะมีรายได้จากดอกดิตตอนนี้ประมาณ5ล้านบาทแล้วนะคะเดือนนี้นะคะก็มีกําไรจากดอกดิทนะคะก็คือ2ล้านบาทค่ะตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ คือชีวิตดีขึ้นมากๆจากคนที่แบบว่าเป็นหนี้ก็สามารถปลดหนี้ได้แล้วก็มีรายได้ที่แบบสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปค่ะแล้วก็อยากจะให้กําลังใจกับเพื่อนๆนะคะว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะทําไม่ได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าที่นี่คือมีสอนทุกสิ่งทุกอย่างแบบจับมือทําเลยค่ะแค่เรากล้าตัดสินใจแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ค่ะแล้วก็ทุกคนสามารถสําเร็จได้แน่นอนค่ะ สวัสดีครับทุกคนผมชื่อแต้มนะครับเอกภาพสาแก้วแต้มนะครับเป็นลูกชาวนาทุกคนเกิดมาจนนะครับเป็นเด็กบ้านนอกเกิดที่จังหวัดอุดรธานีนะครับทุกคนก่อนที่จะมาเจอดอกบิดเนี่ยเราเป็นหนี้อยู่4ี่แสนหอบหนี้มาด้วยนะทุกคนก็เครียดมากช่วงนั้นเหนื่อยท้อมากทุกคน แต่ทีนี้พอเจอดอกบิสพอเจอที่กุมภานะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองทาไมโชคดีจังวะที่ได้เจอดอกบิสท,ที่ได้เจอผู้ชายคนนี้นะครับก็ทําให้แต้มเนี่ยตัดสินใจลุยกับที่นี่แบบจริงจริงจังๆนะครับใส่สุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับทำตามผู้ชายที่ชื่อว่ากุมภาแบบเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทําให้นะครับผลลัพธ์หนึ่งปีที่ผ่านมาแต้มมีรายได้อยู่ที่2.7งล้านบาท และเดือนที่ผ่านมานะครับ9แสนบาททุกคนนะครับและอยากฝากถึงคนใหม่นะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเจอดอกเิตแล้วเหมือนคุณได้เจอโอกาสเหมือนกับแต้มคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตได้คุณมีโอกาสที่จะทําให้ตัวเองแล้ะครอบครัวมีชีวิตดีขึ้นได้นะครับฝากอยู่3ข้อ 1. คือถ้าเกิดว่าคุณอยากทําคุณต้องตัดใจนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ตัดใจคุณไม่ได้เริ่ม2คือมั่นใจในตัวเอง ครับวันนี้คุณไม่มั่นใจในตัวเองนะครับคุณทําอะไรไม่ได้หรอกนะทุกคนมั่นใจในตัวเองในที่นี้คือเราไม่ต้องเก่งหรอกนะครับแต่ว่าที่นี่มีระบบคอยซัพพอ,อร์ตมีระบบคอยสอนงานเรามั่นใจว่าคุณสามารถเรียนรู้กับที่นี่แบบจริงๆจังๆได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีน้องคนพมา่ามีคนไทยใหญ่ทําได้คุณก็ต้องทําได้และ3คือต้องมั่นใจในระบบนี้นะครับและมั่นใจในตัวบอสของเราคือพี่กุมภานะครับคำแนะนําจากแต้มนะทุกคนหลังจากนี้นะครับถ้าเราอยากทําดอกบิทแนะนําให้คุณใส่ให้สุดทุ่มเทให้สุดนะครับความจนธ์ ทำให้พ่อแม่ขอบคุณที่มีเราทําให้แฟนขอบคุณที่มีเราทําให้ลูกขอบคุณที่มีเรานะครับและเจอกันที่รายได้1งล้านบาทต่อเดือนขอให้ทุกคนสาเร็จสําเร็จครับผมเจอกันวัสดีค่ะชื่อน้ำเปล่านะคะอายุ24ปีค่ะก่อนหน้าที่จะมาทำดอกลิศนะค,ะก,นค,นนะ,คะ,ะก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นแม่ค้าไลฟ์สดนะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะเจอวิกฤตที่ขายไม่ได้ไลฟ์สดเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้นะคะ ก็ทําให้นปัปปอได้มาเจอดอกลิดนะคะพอหลังจากที่มาเจอดอกลิศน,นะคะตอนปัจจุบันนะคะก็มีรายได้400,000บาทต่อเดือนนะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะได้รถเบนซ์มา1คันนะคะแล้วก็ได้กําไรไปทั้งหมดเกือบ5ล้านบาทค่ะฝากถึงคนที่จะเข้ามาทํานะคะหรือคนที่มาเจอธุรกิจดอกลิศน,นะคะบอกเลยว่าถ้านปัปปอททาได้ทุกคนทําได้แน่นอน,นะค่ะสวัสดีครับชื่อพี่ต่ายนะครับ ปัจจุบันอายุ36ปีนะครับก่อนหน้าที่จะเข้ามาทําธุรกิจดอบดิสนะครับก็ขายออนไลน์นะครับแล้วก็เข้ามาเริ่มทาดอบดิสเน่ตั้งแต่ก่อตั้งนะครับตั้งแต่วันแรกที่มีสมาชิกศูนย์คนเลยนะครับแล้วก็ทํามาเรื่อยๆนะครับหปีผ่านไปนะครับตอนนี้มีรายได้รวมประมาณ2ล้านเานะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ได้กับที่นี่นะครับก็สามารถให้ผู้คนหรือว่าคนที่เข้ามาเจอผมเนี่ยนะครับเข้ามาเจอธุรกิจดอบดิสได้ มีโอกาสได้สร้างรายได้มีโอกาสได้เทียนี่เคียศิล์น,นะครับแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอยากจะฝากสําหรับคนใหม่หรือว่าคนที่กําลังศึกษาธุรกิจอยู่นะครับก็อยากจะให้เชื่อมั่นระบบบริษัทแล้วก็เชื่อมั่นบอสกลุมผานะครับว่าระบบที่นี่สามารถช่วยให้คุณมีรายได้ได้แน่นอนนะครับ สวัสดีค่ะชื่อสไปนะคะอายุ24ปีค่ะเมื่อก่อนทํางานประจำค่ะทำงานประจําตั้งแต่อายุ14ค่ะเพราะว่าจบแค่ป .6 สาเหตุที่เข้ามาทําก็เพราะว่าจะไปทํางานประจําเงินเดือนแค่9,000บาทไม่พอใช้ค่ะก็เลยเป็นหนี้2องเศนก็เลยต้องแบบตัดสินใจหางานออนไลน์ทําค่ะตอนนี้ก็ทําดอกเบีิมานะคะได้เดือนนี้นะคะก็ 2 8 0 0 0ค่ะตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็อยากฝากคนที่แบบว่ากลัวทำไม่ได้นะคะแล้วก็เียกจบน้อยมากนะคะสไปเนี่ยนะคะก็จบแค่โปคหะทุกคนไม่ได้กิ่งเลยนะคะแต่ว่าที่นี่นะคะเขามีระบบอร์ตให้นะคะเขามีกลุ่มสอนให้นะทุกคนเลยทำให้นะคะเด็กจบป .6 หอย่างสปคนนี้นะคะได้กำไรกับที่นี่นี่คือเดือนเป็นแสนเลยค่ะทุกคนยังไงก็สู้ๆน,นะคะ สวัสดีค่ะชื่อบนะคะเป็นสาวพม่าค่ะเมื่อก่อนนีได้แค่วันละสามร้อยบาทนะคะตัวนี้ได้วันละสามหมื่นบาทค่ะมาจากดอบินโลุนลนะคะตัวน,นี้เดือนเดือนนี้ได้สามแสนบาทนะคะอันเดที่โขแล้วโอ้ดีใจมากค่ะดูก็เลยจะบอกเพื่อนเพื่อทุกทุกโค้ดนะคะคนที่ยันแลเลียาตัดสิใจไม่ถูกว่าเอจะทาดีทายไม่ดีเฮ้ยขวัวกัวประมาณนี้โอ้โหไม่ต้องกลัวค่ะขนาดพี่นะคะเขียนไม่ได้ไอไม่ออกผู้ไม่ใช่อีก ทำได้นะคะก็เลยอยากจะบอกผู้พูดว่าโอ้โหทำได้แน่นโนะคะ่ะอยู่ที่ใจนะคะใจยากได้รอเปล่าได้แน่นโน้นะคะก็เลยอยากจะบอกผู้พูดว่ามาถ่าที่ดอบิเดอร์ค่ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่อนวหวานนะคะอายุใส่สองปีค่ะอาชีพก่อนหน้านี้นะคะเป็นสาวโรงงานค่ะเป็นสาวโรงงานโรงงานอ e ิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โรงงานอาหารสัตว์นะคะ เหตุผลที่มาทําแอปพลิเคชันดอปลิทเพราะว่าน้หวานเป็นพนักง,งานสัญญาจ้างค่ะเป็นพนักง,งานสัญญาจ้างจ้างทุกสเดือน5เดือน6เดือนแล้วน้หวานเป็นเด็กตกงานนะคะตกงานบ่อยครั้งค่ะที่ตัดสินใจมาทาดอปลิทเพราะว่านหวานสมัครงาน20กว่าที่ไม่มีที่ไหนรับน้หวานเข้าทํางานเลยนะคะน้หวานเลยตัดสินใจทาแอปพลิเคชันดอปลิทค่ะปัจจุบันนี้นะคะน้หวานมีรายได้เดือนละ2 0 0 0 0 0กว่าบาทค่ะ ตอนนี้นะคะน้อหวานทำแค่5เดือนนะคะน้หวานได้รับกำไรจากแอปพลิเคชันดรอปลินะคะ7 0 0 0กว่าบาทแล้วค่ะน้หวานขอฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันดรอปลินะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะต่อให้เราจะไม่พร้อมต่อให้เราจะไม่เคยทำต่อให้เราจะไม่พร้อมอะไรเลยก็ตามเราก็ทำได้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะน้หวานเริ่มต้นที่ความที่ไม่พร้อมค่ะไม่พร้อมในที่นี้ไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งความรู้แต่ที่นี่นะคะมีให้หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนันนะคะนันอายุ51อค่ะย่าง52นะคะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะเปิดบริษัทมาทั้งหมด10ปีแล้วนะคะแต่ก็พอโดนโควิดมา3ปีนะคะทุกคนก็ธุรกิจรับเหมามันไปไม่ได้นนำซ้านะคะคือโดนโกงไป5ล้านบาทจนไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็คิดใหม่ว่ามาทําออนไลน์ดูสิก็มาเซิร์ชเจอ ใน Tik Tok นะคะก็คือธุรกิจดอกลิบท,ที่ทำอยู่ตอนนี้คือเขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยไม่ต้องแพ็คแล้วก็ไม่ต้องส่งด้วยก็เลยเข้าไปฟังดูนะคะก็มาเจอบอสคุมภาวันแรกก็คือเขาก็จะสอนในะห้องคนใหม่เหมือนคนทุกคนที่มาเจอธุรกิจนี้ก็จะมาเจอบอสเสร็จแล้วพอเราฟังเรารู้สึกว่าเอ้ยใช่เลยเราชอบแบบนี้แหละก็มาทำธุรกิจดอกิเลยเดือนแรกก็ได้ห้าหมื่นบาทเลยพอเดือนแรกมาทำห้าหมื่นรู้สึกว่าเอ้ย เราทําได้นี่หว่ามันไม่ได้ยากเราก็เริ่มศึกษาจริงจังทำยังไงจะติดท็อปเทบริษัทเมื่อวานนะคะเป็นวันแรกที่ติดท็อป1ทบริษัทเพราะว่ามีไรายได้219000บาทในระยะเวลา29วันอีกไม่นานก็จะเจอ7หลักแล้วะคะ่ะ6หลักได้สบายแล้วตอนนี้นะคะเป็นกําลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับชื่อเล่นชื่อเยี่ยมนะครับ ก็อายุ40ปีนะครับเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับทำคลิปลงเพจทำคลิปลงช่อง YouTube นะครับสาเหตุที่มาทำดอบดิสนะครับเนื่องจากว่าเดิมทีนะครับเห็นน้องสาวโพสใน Facebook นะครับแล้วก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่าชอบธุรกิจออนไลน์ของดอบดิสมากนะบ็็เลยลองมาทำดูแล้วก็ผลลัพธ์ตอนนี้ก็ผ่านมา5เดือนนะครับ ได้กําไรมา7 0 0 0แสนบาทครับอยากฝากกับคนใหม่นะครับว่ายุคนี้นะครับเป็นยุคที่ออนไลน์มาแรงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากเริ่มต้นทําธุรกิจให้เข้ามาทําธุรกิจออนไลน์ของดอบิชครับสวัสดีค่ะชื่อทิพย์นะคะอายุ IU 27ปีค่ะก่อนหน้าที่จะมาทำดอบดิสนะคะคือที่บ้านทิพย์นะพ่อปั่นสำล้อนะคะแม่ก็เก็บขยะขายและตัวทิพย์เองนะเป็นคนที่ ตกงานนะคะตกงานตอนช่วงโควิดตั้งแต่รอบแรกเลยแย่มากๆเลยแย่ตรงที่เราไม่มีเงินที่จะจ่ายค่างวดรถอยู่ห้องเช่าเดือน2,000อยู่กับลูกแฟนก็ตกงานเหมือนกันทีนี้ได้มาเจอดอกลิทีที่จริงอะ่ะไม่ได้อยากได้รายได้เยอะเลยนะคะอยากได้กําไรแบบว่าวันละ300บาท500บาทเพื่อที่จะเราจะมีเงินอีกหนึ่งช่องทางไปจ่าย งวดรถไปจ่ายหนี้ไปจ่ายค่าเช่าห้องแค่นั้นเองแต่พอได้มาทาดอบดิสได้มาเจอผู้ชายผู้ชายคนนึงชื่อกุมพานะคะที่สอนทุกสิ่งทุกอย่างให้ทําไมทิพย์ถึงตัดสินใจทําดอบดิส mm hmm. เพราะว่าทิพย์รู้สึกว่าทิพย์มี GPS ในการนําทางแล้วแล้วเราได้มาเจอบอสกุมภาบกุมพาสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราเหมือนเป็นคนคนนึงที่อยู่ในที่มืดอะ่ะแล้วก็เปิดไฟฉายให้เราให้เราเดินตามออกไปหาแสงสว่างทิพย์ได้ตัดสินใจทํากับดอบดิสเพราะเพราะมีผู้นํา เพราะมีคนบอกคนสอนทิพย์ได้กําไรรวมกับดอกเิีมากกว่า21ล้านบาทและตอนนี้ทิพย์เองที่ทิพย์ทำได้ทิพย์อยากจะบอกทุกคนว่าทิพย์ไม่ได้เก่งเลยทิพย์ไม่ได้เก่งแต่ทิพย์รู้ในสิ่งที่ทุกคนยังไม่รู้นะตอนนี้นั่นก็คือรู้วิธีการทํากําไรจากแอปพลิเคชันดอกเิีรู้วิธีการใช้เงินรู้วิธีทุกสิ่งทุกอย่างที่บอสคุมภาสอนดังนั้นทิพย์ไม่ได้เก่ง ทุกคนก็สามารถทําแบบนี้ได้ถ้าทุกคนเข้ามาเรียนรู้กับดอกดิษแบบจริงๆจัง,จงๆดังนั้นทุกคนได้เจอดอกดิษในวันนี้ทุกคนอย่ารอนะไม่มีอะไรที่ทําไม่ได้บนโลกใบน,นี้มีแต่ยังไม่ได้ทําแค่ทุกคนมาเรียนรู้เป็นกําลังใจให้นะคะครับผมแนละ้วก็วันนี้ก็เรามาจัดงานสัมมนากันนะครับวันนี้ก็มีการสอนงานตัวแทนนะไม่ต่ากว่า1น0 0คนนคะนทีนี้ดอกริษเ,เราถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะจุดประสงค์ของมันหลักๆก็คืออยากให้ทุกคนมีธุรกิจบทนี้ได้สามารถสร้างอาชีพ แก้ปัญหาหกับผู้คนแล้วก็เอกสารทางราชาการเนี่ยก็ถูกต้องตามกฎหมาย100%นะครับสามารถตรวจสอบได้นะเพื่อนเพื่อนคนไหนที่อยากจะมีธุรกิจอยากประสบความอยากมีไรายได้อยากแก้ปัญหาชีวิตสามารถเข้ามาร่วมจอยกับ,บ,บเราได้เลยครับ